ไปดูความเคลื่อนไหวของนักฟุตซอลชายทีมชาติไทยกันบ้างค่ะ วันนี้มารายงานตัวก่อนที่จะลงศึก Continental Futsal 2024 เป็นแมตช์เตรียมความพร้อมก่อนลุยฟุตซอลโลกค่ะ ทัพฟุตซอลชายทีมชาติไทยเดินทางมารายงานตัวเพื่อเตรียมฝึกซ้อมสำหรับการแข่งขัน Continental Futsal จะจัดวันที่ 31 สิงหาคมถึง 6 กันยายนนี้ค่ะ ที่สนามกีฬาจังหวัดนนทบุรี วัดโบสถ์ดอนพรม เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับสู้ศึกใหญ่นะคะ ฟุตซอลชิงแชมป์โลกหรือว่าฟีฟ่าฟุตซอลเวิลด์คัพที่ประเทศอุซเบกิสถานค่ะ การรายงานตัวครั้งนี้มาดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยคุณอดิศักดิ์เบญจสิริวัลอุปนายกสมาคม พันตำรวจโทหม่อมหลวงกิติบดีประวิตรเลขาธิการสมาคม คุณสุทินบัวตูมผู้จัดการทีมฟุตซอลทีมชาติไทย มิเกลโรดิโกหัวหน้าผู้ฝึกสอน ก็ได้เดินทางมารอต้อนรับนักเตะที่มารายงานตัวด้วยนะคะ ซึ่งเราเรียกเข้าแคมป์มาทั้งหมด 21 คนค่ะ ก็นำมาโดยกัปตันช้างกฤษดาวงแก้วกลับมาติดทีมชาติอีกครั้งหนึ่ง มีเจ้าอาร์มสุภวุฒิเถื่อนกลาง จิรวัฒน์สอนวิเชียร รวมไปถึงมูฮัมหมัดอุสมานมูซาด้วยนะคะ ที่กลับมาจากค้าแข้งที่ประเทศสเปน กับสโมสรจิมบี้ กาตาเฮนาก็มาร่วมกับพี่ๆเป็นมื้อแรกค่ะในบรรยากาศการฝึกซ้อมค่ะ สำหรับตัวเล็กทีมชาติไทยจะมีโปรแกรมแข่งขัน Continental Futsal 2024 เป็นแมตช์สำคัญค่ะ เตรียมความพร้อมก่อนที่เราจะไปลุยฟุตซอลโลกนะคะ นัดแรกวันที่ 31 สิงหาคมนี้ค่ะ เราจะลงสนามเวลา 19:30 น.พบกับนิวซีแลนด์ วันที่ 2 กันยายน 19:30 น.พบคูเวต ต่อด้วย 4 กันยายนค่ะ พบกัวเตมาลาเวลา 19:30 น.นะคะ แล้วก็วันที่ 6 กันยายนพบกับอัฟกานิสถานค่ะ เวลา 19:30 น.ทุกนัดจะแข่งขันกันที่สนามกีฬาจังหวัดนนทบุรี หรือวัดโบสถ์ดอนพรมนั่นเองค่ะ